สวัสดีครับอยู่ผมเบสชนะผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า Zerstorer สี่สิบห้า นะผมเป็นรถถังใหม่ของประเทศเยอรมันนะผมที่เพิ่งอัพเข้ามานะครับสำหรับคันนี้นะผมจะได้ปืนหลักอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ลูกกระสุนที่ผมจะมานะครับจะเป็นลูกเจาะเกราะความเร็วสูงนะผมเจาะสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะผมในระยะ สิบ เมตรนะครับสำหรับคันนี้นะผมมันจะมีสองรูปแบบนะผมคือรูปแบบที่ว่าเรียกว่าอะไรปิดไอไอ้เกาะด้านข้างเนี้ยครับผมกับเปิดนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงการเล่นจริงๆอ่ะผมว่าเปิดดีกว่าเยอะเลยนะผมถ้าถ้าถ้าคุณปิดเนี่ยการที่คุณจะยิงด้านข้างได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ลำบากมากนะครับเพราะว่าปืนมันจะหันเห็นอยู่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเออมันไม่ถึงข้างล่างแบบนี้นะครับผมผมก็เลยเลือกที่จะเปิดมันมานะครับผมถึงแม้ว่าจะเสี่ยงโดนยิงหน่อยก็เถอะแต่ก็นะคุ้มเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะผมกับการที่เราแบบเปิดด้านข้างแล้วเราก็สามารถยิงศัตรูจากด้านข้างได้นะครับสำหรับนี้ผมถ้าผมให้คะแนนนะคันนี้ผมให้ที่แปดเต็มสิบครับผมตรงที่ว่าตัวมันอะปืนมันเป็นขนาด สามสิบมิลลิเมตรนะครับมันยิงได้ดีมากเลยนะผมเมื่อเทียบกับรถถัง tier เดียวกันนะครับสำหรับนี้นะผมศัตรูที่จะโดนคันนี้ยิงบ่อยที่สุดเลยก็คือ เอฟ สิบแปด Hellcat นะผมรถถังของอเมริกาเป็นขนมคันนี้เลยนะผมไม่ว่าจะคุณจะยิงจากข้างบนหรือจากด้านข้างหรือด้านหน้านะครับยิงเข้าหมดเลยนะผมแล้วเราจะเจอมันบ่อยมากก็คือแบบเป็นคู่ปรับดีๆกันนี่เองนะครับโอเคครับผมเราโม้ไปเยอะกันละส่วนเราจะเป็นไงนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฮ้ยมันโดนยิงนัวอะไรกันตรงนี้วะ โปงเป่งโปงเป่งเลยนี่ไงตัวต้นเหตุเอาไปเลย โอ้ ตกเด็กก่อน ไม่ตาย อย่าอย่าอย่าของผมของผมอ้ายเย้ยลูกบดก่อนนะเวท เนื้อได้แน่ ตรงนี้อะไรอ่ะยิงได้ไหมเอ่ยเฮ้ยคือว้าว ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ขับออกไปก่อน เย้ยมีอีกคันนึงเป็น เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เข้าไหมด้านหน้า ไม่เข้าแข็งโป๊ก เอ้ยแต่ยิงข้างล่างเข้าอยู่เฮ้ยผมตัวอะไรยิงอ่ะ อ่ะสกิดอีกอะ อ๋อโอเครู้ต้นตอละ อืมตัดตีนก่อนเลยโอ้โหตัวแตก <laughs> เล่นกับไฟ โอ้ เฮ้ยมันก็ไม่น่าแตกเปล่าวะโดนทะลุลำกล้องไปเนี่ยทำไมดวงกูซวยจังวะ เออตกสักที ไปปีกขาดนี้ไม่น่ารอดแล้วครับ เออได้อยู่ ทิ้งแล้วโดนไหม เลยเลยโอเค สวย ไม่น่ารอดปีกหักไปละ แตก หรือคิดเอง โอเคผมคงคิดเองแหละ ยิงเครื่องบินดีกว่าครับจอดนิ่งๆ เครื่องบินญี่ปุ่น เรียบร้อยแตก ล่วงไปดิแล้วก็มีอีกลำหนึ่งตรงนี้นะครับผม สูงๆเลย คิดว่าน่าจะยิงไม่ได้ ผมไม่แม่นขนาดนั้น ยิงบอกเพื่อนหน่อย เออมันมีศัตรูตรงนี้ ไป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 ตัดเครื่องมันกันดีกว่า ถ้ามันหันข้างอย่างนี้ผมว่าไหวอยู่เอออุ้ย อุ้ยเงียบไว้เนี่ยมะไม่เห็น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 ไป อุ้ย ไอ้คันนี้น่าสนใจอ่ะคันนี้ผมยิงได้ไง ช่างมันก่อนเอ้ยมาแล้วอ่ะซับปั๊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 บปังลูกหมด อ้าลูกหมดอะไรตอนนี้ ยิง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  เอาปืนขาดปืนขาด เร็ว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 เออ อู้ คน คนหายมาคันรถเลย โอเควับกลับมาละ เป็นไปได้เนาะ ปืนขัด แต่นี้ก็ไม่มีนะ มันก็แบบว่าไม่ได้ขึ้นว่าปืนขัดนะ น่าจะคนยิงผมตายมากกว่า ข้างหน้า อ่า เอ็ม สิบแปด แตก ยิงออกหมดเลยโหลดแม็กใหม่เข้าไป เสียงเหมือนเหมือนเชอร์แมน อ้าวเข้ามางี้เรียบร้อยเลยแตก เอ็ม สี่ เอ สอง ผมตายไป เดี๋ยวอยู่เนียนๆแบบนี้ไปก่อนอ่า เราเช็คด้านหลังนี้ว่าผมสามารถยิงได้ไหม เออเหมือนจะไม่ได้ ไม่ได้ผมยิงจากด้านหลังไม่ได้เลย เฮ้ย ทันไหมเนี่ยทัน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 ครับทันครับ ลูกหมด <laughs> เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวแค่เชิดหน่อยนะ เอ้ยเป้าลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยไม่ทันแล้ว เร็วเร็วเร็ว เออ อู้ เนินถนนมันไม่ค่อยดีครับผม เกือบตายเนี่ย อุ้ย ใครต้องหันข้างต้องยิงใจโอ้ วู้ แกเครื่องร้อนแล้วนะ ยังไหวยังไหว มาเลย แค่หันข้าง แค่ขี่ผ่านแกก็ตายเลยเว้ย ขี่ออกมา มั่นใจหรือเปล่า มั่นใจขี่มาเลยแบบนั้นแหละ ตรงนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วดิ เอ้ยจะตายแล้วอีกแค่ชุดเดียว เอ้ยปืนกล ผมโดนปืนกลไปยิงตายก่อน เชือกอ่าเจ็บหัวเข่า ตาย หน้า เราหลบกันดีกว่าเหมือนกับว่าผมกำลังจะเจอกับรถถังที่ผมยิงไม่เข้ายังไงไม่รู้เว้ย ไม่พังแฮะ โอเค รู้โชคชะตาตัวเอง เอ้ยหันดีๆหันดีๆ โอเคได้อยู่ได้อยู่เกือบตายแล้วไง เป็นอะไร เอ็ม สามสิบหก บี สอง ตายไป อ๋อคันนี้ยิงได้นี่ ปัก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 บ้าแลกกัน ไอทียี่หกเดี๋ยวมาสนใจผมซะอีก ทียี่หกยิงไปเข้าด้านข้างแข็งเกิน อืมแตกใน หาทำบางๆยิงก่อน มันต้องมีให้ยิงบ้างแหละ เออถ้าติดอะไรเนี่ย อ่าเนียน มีถังแล้วก็ไป ไม่เข้าอีกแล้ว เจดีสามสี่แก้วยิงไม่เข้าเอ้า เออถ้าใกล้ๆมาให้ยิงอย่างนี้ก็โอเคหน่อย มามอบให้อะ รักเลยอย่างเงี้ย อืม มามอบให้ก็โอเคอยู่ เอ๊ะไม่มีเหตุการณ์อะไร ที่น่าสงสัย เอาละ ได้เวลา แตก <laughs> มีอีกมีอีก มีอีกคันนึงแล้วก็อีกคันจะเป็นรถถังครับผม โอ้คันนี้ยิงได้นี่ ไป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 ตาย แล้วก็อีกคันจะเป็นรถสอยครับ ยิงแหละ อย่าทำให้ตกใจ เดี๋ยวผมตาย รอ มันน่าจะเชิดมายิงผมพอดีอะ เฮ้ย เร็ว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  เออ โดน โดน ได้แค่ปีกแฟบมันไปอะ แต่น่าจะขับยากอยู่ รถถังจีน เอ้ย มุมกด มุมกด เออ ยังได้อยู่ เฮ้ย อย่างนี้รถถังละ ยิงได้ไหม โอ้โหเฮ้ย ไม่เข้าเว้ย เฮ้ยสองก็ยิงไม่เข้าเหมือนกัน เจอแต่อะไรที่ยิงไม่เข้าทั้งนั้นเลย แข็งโป๊ก อันนั้นมันนั่นน่ะ ไอ เอส อะไม่อยากยิงเลย หาคันอื่นยิงดีกว่า เฮ้ยดิ โอ้ย ไอ เอส หนึ่ง ยิงไม่ได้ครับผม อยากยิงแต่ก็ช่วยไม่ได้นะเออ ช่วยตัวเองเด้อ โอเค นี่ถังอะไรอ่ะ โอ้ยิงได้ ยิงได้ มันก็ยิงผมได้เหมือนกัน มา วัดกันที่ไหวพริบแล้วล่ะ ใครเร็วใครได้ครับ โอ้อยู่ใต้แสง เรียบร้อย ผมได้ก่อน โอเค ออกจากตรงนี้ก่อน โล่งมาก ไม่ตรงเหรอ ไม่ตรงเดี๋ยวผมเข้าไปหาเอง โอเคตาย ไม่โดนอ่ะ เออตายแน่นอน ไอ้รอดอยู่รอดอยู่ มา เราต้องยิงคันนี้ให้ร่วงให้ได้ครับผม ไม่งั้นเราชีวิตจะหาไม่ ตาย โอเค ได้อยู่ แล้วมันตกไกลจากเราด้วย เออ เอ้ยล็อกคันนี้ไปก่อนล็อกนี้ไปก่อนโอเค แบตหมด แบตหมดโอ้โหหันอย่างนานอะ คนแบตหมด <laughs> เออ เออไม่มีแรง ไม่มีแรงหมุนปืน โอเคชาร์จแบตแล้ว <laughs> มีแรงหมุนปืนละ แต่ลูกหมดไง เออลืมดูลูกปืนเลยว่ะ ผมไม่มีลูกเล่นแล้วนี่ว่ะ ไม่มีลูกเล่นอะไรละแพรวพราวไม่ได้แล้วคราวนี้ ทีนี้ก็เป็นหนังชีวิตแล้วดิ โอ้ โอ้ยเหลือลูกสักสิบโอ้ ไม่มีลูกเล่นนะ ไม่มีลูกเล่นอ่ะ โดนยิงเข้าข้างล่างกรวกอืม ระเบิดตาย